พูดได้ไหม
ฮะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกับเช้าวันไปโรงเรียนของเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ รอที่จะขึ้นรถตู้ไปโรงเรียนเนาะก็ทานข้าวทานอะไรแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยรถตู้ยังไม่มาสักประมาณ 4-5 นาทีก็มาแล้วแหละทุกคนเพราะว่า7 โมงตอนนี้ก็7 โมงเกือบ30แล้วนะคะ เดี๋ยวรถตู้ก็มาแล้วก็พากันเล่นกันก่อนคุยกันก่อน เมื่อวานนี้เบลไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าเบลไปงานสีดำมาทุกคนค่ะ งานสีดำก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องวุฒิอีกครั้งนะคะ ทุกคนค่ะขอสดุดีแด่ทหารทุกท่านด้วยนะคะ
โอ้โห
เอากระดาษให้น้องหน่อยลูก
งูหนูไม่บอกนะ
งูร้องยังไงนะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ถ้ามันได้เห็นเรามันจะ
ฉลาม
ฮะ
ฉลามพูดได้ไหม
ฮะ
ถ้ามันไม่ได้เห็นใครมันก็จะไม่ได้
อันนี้พูดได้ไหม
มันก็จะไม่ได้สิ
แม่
เด็กๆก็ไปโรงเรียนกันเรียบร้อยนะคะ เบลก็อยู่กับย่ากับบ้านขายของอะไรของเบลไปนะคะ ทุกคนค่ะชีวิตเบลก็ทำงานอยู่แบบนี้อยู่ในทุกๆวันเนาะคนเราก็ต้องมีอาชีพมีการมีงานทำไม่ใช่แบบนั่งอยู่เฉยๆเงินมันจะลอยมานะคะ แต่สำหรับบางคนอาจจะแบบดีก็ได้ที่แบบ นั่งอยู่เฉยๆเงินลอยมาอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะว่ากันไปนะคะ แต่สำหรับเราเราเกิดมาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เราต้องทำงานมันถึงจะมีเงินเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็เปิดร้านแล้วก็ขายของไปนะคะเบลก็ขายทั้งยำนักเก็ตเฟรนช์ฟรายหรือพวกลูกชิ้นทอดเบลก็ยังขายเหมือนเดิมขนมเนาะแล้วก็จะมีอย่างอื่นบวกเพิ่มเข้ามาอย่างเป็นพวกน้ำอัดลมนะคะ ก็ต้องขอบคุณ PFC มากๆเลยนะคะ ที่ส่งน้ำอัดลมมาให้เบลขายนะคะ เป็นน้ำอัดลมเป็นขวดเล็กๆเอามาลองขายดู ถ้าขายดีหรือขายได้ค่อยสั่งเพิ่มเอาไปต่อยอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ้านเบลตอนนี้ก็หญ้าเยอะมากฝนไม่ค่อยตกแล้วแหละที่บ้านฝนไม่ค่อยตกเลยทุกคน ก็ได้รดน้ำต้นไม้แล้วก็เอาหญ้าอะไรออกมุมนี้หญ้าออกยากแห้งทุกคนหญ้าเยอะเดี๋ยวเบลจะทำความสะอาดสักหน่อยเบลกลัวว่าฝรั่งไส้แดงของเบลอ่ะเขาจะไม่เจริญเติบโตนะมันมีหลายลูกด้วย เห็นพี่ๆ FC บอกว่าดูแลให้ดีแล้วมาขายให้พี่ด้วยนะ <laughs> มันจะรอดเวลาทุกคนคะรอบที่แล้วยัง ผิวไม่สวยเลยรอบนี้ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะ แต่เบลก็ดูแลไปเรื่อยๆแหละทุกคนค่ะมีอะไรเราก็ทำอยู่ในบ้านเนาะเฮ็ดงานไปพร้อมดูแลลูกไปด้วยนะคะทำมุมนั้นเสร็จเรียบร้อยก็เดินมาตรงเนี้ยตรงเนี้ยเบลไม่ค่อยอยากให้มันมีหญ้าเลยเบลรู้สึกว่าถ้ามันมีหญ้าขึ้นมาแล้วมันแทรกแซงกับก้อนหินสีฟ้าที่เบลเอาใส่ไปมันจะดูแบบรกมันดูรกดูอึมครึมยังไงไม่รู้มันดูแบบว่าสวยงามเลยนะคะเดี๋ยวก็จะใช้ถุงมือแล้วก็ดึงเอานะทุกคนมันเป็นหญ้าอะไรสักอย่างเลยมันดึงง่ายแต่ว่ามันก็ขึ้นง่ายด้วย ตรงเนี้ยเบลปูแผ่นรองวัชพืชไว้นะทุกคนเห็นไหมเอาไม่อยู่แต่ถามว่า เขาขึ้นมาเยอะไหมจะไม่เยอะ แต่ว่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้แหละเราต้องค่อยๆถอนออกไปเรื่อยๆเขี่ยก้อนหินออกแล้วก็ค่อยๆดึงออกนะถ้ามีเวลาก็นั่งทำทั้งวันก็ทำได้นะทุกคนนี่เห็นบ่นี่เวลาว่างๆบ่มีลูกค้าเบลก็นั่งยกจอกแจ๊กแจ๊กอยู่กับยายนี่แหละคนขยันนั่งคุยโทรศัพท์ก็ลกหญ้าไปพร้อมพุดา <laughs> เลิศบ่ทุกคนว่า <laughs> จะขยันไปไหนก่อนนะคะ ขนาดปูแผ่นรองวัชพืชไว้ขนาดนี้ยังขึ้นมาเยอะนะ ด้านข้างด้านอะไรดึงออกยากยากทุกคน ถ้าไม่ปูไว้นี่คงจะหนักมากเลยแหละ เพราะว่าตรงเนี้ยก่อนที่ว่าจะมีหินสีฟ้ามาอยู่มันค่อนข้างที่จะเละตุ้มเป๊ะมาก เวลามีหญ้ามีอะไรเนี่ยก็จะขึ้นมาเยอะเนาะ บ้านเบลก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ จากที่เราก้าวเข้ามาอยู่ตอนนั้นกับตอนนี้ก็คือทุกคนก็คงจะจำภาพตอนที่ว่า ปัจจุบันแล้วแหละ เพราะว่าอดีตก็คือมันมีแต่หญ้าแล้วก็มีแบบหินมันไม่เท่ากันเนาะแต่ตอนนี้ทุกคนก็คงจะลืมภาพบ้านเดิมไปแล้วแหละ บ้านหลังใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ มีหินสีฟ้านะคะ ช่วงหน้าฝนก็จะ ค่อนข้างที่จะหญ้าเยอะ แล้วก็ต้องทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้ง มันก็เลยดูเป็นแบบรกๆนะคะเราก็จะทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยเอาหญ้าเอาอะไรออกแล้ว แล้วก็ปัดทำความสะอาดให้มันแล้วมันก็จะดูแบบร่มรื่น สวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะถ้ามีเวลาแบบก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนเวลาว่างนะคะมื้อใดเบลอารมณ์บ่ดีเบลแฮงแบบอุ้ยแป่นเอิดเติดบอกเลยนะจ๊ะ <laughs> ช่วงนี้ฝนไม่ตกก็ต้องรดน้ำต้นไม้กันหน่อยนะคะรดน้ำพืชผักเผื่อสวนครัวที่เราปลูกไว้แล้วก็เริ่มปลูกผักแล้วนะทุกคนพวกบวบพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มขึ้นมาเยอะกระจงกระเจี๊ยบก็คิดว่าถ้าเขาออกลูกก็คงจะได้ออกพร้อมกันแหละเบลว่าทั้งกระเจี๊ยบทั้งกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็บวบเหลี่ยมแล้วก็จะมีถั่วพูแตงกวาแตงกวานี่คงจะไม่ได้ขายหรอกเบลก็ปลูกไว้กินกับลูกชิ้นนะคะก็ดูแลไปใส่ปุ๋ยไปได้หญ้าไปนะคะเพื่อความสวยงามแล้วก็มีผักออร์แกนิกให้เราได้กินด้วยนะคะส่วนผักกินใบน่ะปลูกเบลจะทำแปลงผักเพิ่มที่ว่าเบลซื้ออิฐบล็อกมานั่นแหละทุกคนว่าจะทำแปลงผักข้างหน้าเพิ่มแล้วก็จะปลูกผักด้วยสิกางมุ้งให้เขาอยู่พร้อมนะคะเพราะว่าถ้าไม่กางมุ้งให้เขาอยู่หรือถ้าเรา ไม่ทำเลยน่ะพวกแมลงมันจะมีทั้งหนอนทั้งแมลงกินใบตั๊กแตนใดๆคือเราปลูกไว้เขาก็มากินเนาะถ้าเขากางมุ้งไว้พร้อมมันก็สิบ่มีอีหยังมารบกวนนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเดือนสิงหาแล้วนะคะ ก็จะเป็นวันแม่วันหยัง สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวาเนาะ แป๊บเดียวก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวอีกแล้วนะทุกคนนะ เพาะพันธุ์ผักไว้เรียบร้อยนะคะ เหลือแต่กะหล่ำยังบ่ทันได้เพาะทุกคนค่ะ ปีนี้ก็ว่าจะปลูกกะหล่ำสักเยอะๆ เลย จะใส่ถุงใส่อะไรด้วยนะ เอามาเรียงไว้อยู่ตรงข้างบ้านเรานี่แหละ ปลูกหลายๆ ให้มันพอพี่ๆ FC กินเลยนะคะ เพราะว่ากะหล่ำหน้าหนาว หวานกรอบอร่อยด้วยนะคะ ออร์แกนิก ออร์แกใจ บ่ต้องฉีดยาเลย ได้กินแน่นอน เลิศคือหยังนี่ ยอดบวบเหลี่ยมก็คือเยอะมากๆ เลย ผู้ใดอยากกินยอดบวบเหลี่ยมบอกเด้อ เบลจะส่งไปให้นะคะ แต่ว่ายอดบวบเหลี่ยมวันนั้นที่เบลแกงใส่อ่อมไก่ใช่ไหมทุกคน มันค่อนข้างที่ติดขมนิดๆ ไม่รู้ว่าใครเคยกินเหมือนเบลหรือเปล่า แต่เบลรู้สึกว่ามันขมนิดนึงอ่ะ มันขมแบบนิดๆ แต่ขมไม่มากนะ ขมพอดีกินเลย มันอร่อยดีอยู่ แต่ว่ามันขมๆ นิดนึงอ่ะ ใครชอบบอกนะ มันก็เริ่มแบบแตกยอดออกมาแล้ว ออกดอกออกอะไรเยอะทุกคน เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าเขาจะออกลูกเยอะไหมนะคะ มันก็น่าจะออกพร้อมกันแหละกับพวกถั่วพูนะ ถั่วพูก็โตช้านิดนึง แต่ว่าพอถ้าได้ออกผลออกอะไรแล้วอะ อยู่ได้นาน กุหลงกุหลาบเบลก็ตัดตกแต่งกิ่ง ทุกคนดูดิ เขาก็ชูแตกยอดออกมาขึ้นใหม่ๆ เนาะ เบลว่าเบลเพาะพันธุ์ไม่ขึ้นหรอก นอกจากจะไปซื้อแบบที่เขาเพาะมาแล้วเอามาปลูก อันนี้นะสวยงามทุกคน จะไปซื้อมาหลายๆ มาปลูกไว้หน้าบ้านบ่ หือกุหลาบคือสิงามเนาะทุกคนเนาะ พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ก็ออกเยอะทุกคน ออกมาได้กินมะละกงมะละกออย่างเงี้ย เป็นมะละกอที่เราไม่ได้ปลูก แต่ว่าก็ออกลูกให้เราได้กิน เบลก็เอามาตำบักหุ่งมื้อนั้น โอ้ย แซ่บว่าซั่นทุกคนค่ะ รดน้ำต้นมงต้นไม้เสร็จนะ เบลก็มาอยู่ในร้านขายของ เดี๋ยวช่วงเย็นๆ น่ะ ลูกค้าก็เข้ามาบ้าง แล้วก็ออกไปบ้าง ก็จะมาพร้อมกันบ้าง วันนี้ว่าจะทำกับข้าวนะคะ อยากกินยำแห้งๆ ทุกคน ได้ยำ ได้หอยเชลล์มา พี่ FC ส่งหอยเชลล์มาให้นะคะ มีทั้งปลาหมึก แล้วก็หอยแมลงภู่ แล้วก็หอยเชลล์ด้วย ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ วันนี้ว่าจะลองทำยำหอยเชลล์ดู ว่าจะอร่อยไหมทุกคน เป็นหอยเชลล์แช่แข็งนะ ตรงนี้เบลก็ขายด้วยนะ เบลขายยำ ยำปลาหมึก ยำหอยแมลงภู่ ยำหอยเชลล์ ต่อไปก็คงจะเป็นยำกุ้งนะคะทุกคน กุ้งพวกสดๆ จะไม่ค่อยมี แบบว่าเอาไปลวกแบบทำเงี้ย มันจะได้ดีกว่าเนาะ ทำยำเบลก็ทำขายแบบเยอะทุกคน วันหนึ่ง วันไหนได้ขายยำแบบ 10 กว่าถุงเนี่ย เอ้ย ชนะเลิศทุกคนขา มื้อหนึ่งได้เงินพันพุ้นนะพุ้นนะ ถ้าได้แบบนั้นทุกวันก็คือแบบ โอ้ ชิลเลยแหละ เบลว่า แต่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าวันได้ก็ได้ วันไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะ เปิดเพลงไปด้วย ขายของไปด้วยนะคะ อรรถรสในการทำงานของเบลก็ชิวๆ เลย เบลก็เป็น เหมือนเราเป็นเจ้านายตัวเองอย่างเงี้ยเราก็ทำไปด้วยขายของไปด้วยดูลูกไปด้วยเด็กๆเขาก็รอกินข้าวนะคะเบลอบหมูปิ้งไว้นะคะส่วนขายของว่าหน้าบ้านขายแน่นอนนะคะทุกคนค่ะหลังจากวันแม่นู่นแหละเบลคิดแล้วนะเพราะว่าวันแม่นะมันมีหลายอย่างที่จะต้องไปทำไหนจะวันที่15อีกนะทุกคนเนาะมันก็มีหลายอย่างที่จะต้องคิดมีหลายอย่างที่จะให้จ่ายมันก็เลยเป็นแบบว่าบริหาร เงินไม่ลงตัวเลยทุกคนเบลก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเพราะว่าถ้าเรารีบร้อนมากมันจะไม่ดีต่อเราด้วยนะเบลบริหารบ่ได้เบลก็จะเบลจะไม่แตะต้องอะไรเลยนะทุกคนถ้ายังมันยังไปไม่ได้แต่ในร้านที่เรายังทำอยู่นะปัจจุบันเนี่ยมันยังไปได้นะทุกคนถ้าไม่มีเรื่องราหูเนี่ย มานั่งทับเบลเนี่ยเบลว่ามันก็สิดีอยู่ละเพราะว่ามันกำลังไปได้สวยเลยเนาะทุกคนเนาะจากที่เราย้ายมาอยู่ห้องเช่าแล้วก็มาอยู่บ้านใช่ไหมแล้วก็มาขายของกำลังสิแบบว่าไปได้สวยเลยกำลังจะแบบว่าไปได้ดีค่อยๆไปเลยแต่ว่าราหูทับซะก่อนนะคะทุกคนค่ะราหูทับล่าสุดค่าบ้านก็บ่ได้จ่ายนะจ๊ะ ก็ต้องมาอันนี้ซะก่อนนะดูไว้นะคะฟังไว้เลยนะคะค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเยอะเกิดมาเป็นคนเนี่ยคนเราทำงานหาเงินเนี่ยบริหารชัดเจนว่าค่าใช้จ่ายเฮานี่ประมาณใดเท่าใดยังไงอะไรรับผิดชอบนั่นคือหน้าที่ของการเป็นการใช้ชีวิตนะคะไผสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดแล้วแต่เลยไม่อยากทำเรื่องของคุณนะคะแต่สำหรับเราเราบริหารแบบนี้แหละชีวิตมันก็ส่ำนี้คนเราต้องทำงานบริหารชีวิตนะคะไม่ใช่มาแป๊บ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 อย่างนั้นไม่เอานะคะแบบนั้นมันไม่ใช่มันบ่แม่นชีวิตนะคะถ้าจะให้ดีก็คือไม่ต้องพูดนะคะไม่ต้องพูดนะคะรออย่างเดียวก็คือเอาตามที่ว่านั่นแหละนะคุณจะพูดป้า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 เอานี้หมายถึงราหูนะทุกคนหมายถึงราหูจะพูดเปล่าๆก็ เบลบ่สติแตกนะคะเบลไม่สติแตกหรอกเบลถามทนายแล้วทนายให้กำลังใจเบลหลายนะคะเพื่อนเบลก็ให้กำลังใจมาอย่างดีนะคะเบลบอกเลยว่าไม่สติแตกแน่นอนคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะยังไงความจริงก็คือความจริงนะคะรับให้ได้ก็แล้วกันในวันที่คนอื่นโต้ตอบบ้างนะถ้าคุณรับไม่ได้ก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงด้วยนะคะอันนี้หมายถึงราหูนะคะทุกคนคะราหูกำลังมานั่งเต่งอยู่หน้าบ้านนะคะไม่ออกไปไหนเลยนะคะกะว่าจะก้าวเข้ามาแต่ว่าไม่ต้อนรับเพราะว่าบ้านเบลมีสายสิญจน์นะคะทุกคนกั้นไว้เส้นบักใหญ่เลยสายสิญจน์เขามาบ่ได้เลยราหูตัวนี้ <laughs> วันนี้ลูกค้าเข้ามาตอนดึกๆนะคะช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยคนเยอะมากเลยทุกคนมีประมาณแบบต่อคิวกันหลายคิวมากทอดลูกชิ้นสั่งไว้สั่งไว้ลูกชิ้นเบลบอกเบลขายหมดแล้วนะเบลถึงไปซื้อใหม่ทุกคนเห็นไหมตอนนี้ลูกชิ้นร่อยหรอมากมาพูละ50 60 70นะคะ มาทั้งยำทั้งอะไรด้วยตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะคะ ขายยำขายอย่างขายลูกชิ้นเนี่ยเบลเอาไส้กรอกสีแดงนะคะ ทุกคนห่อเกี๊ยวด้วยขายไม้ละ10 บาทขายดีดีทุกคนค่ะ แต่เบลไม่ได้ห่อไว้เป็นแบบว่าเยอะๆทีละเยอะๆแบบ10-20 ไม้นะวันหนึ่งเบลห่อไม่เกินแบบ10 ไม้ไม่งั้นก็7ก็8แล้วแต่ลูกชิ้นมันจะมีเนาะลูกชิ้นไส้กรอกแดงก็ขายดีเบลไม่ได้ขายแพงนะทุกคนเบลขาย5 บาทแล้วก็10 บาทเราก็ดูปริมาณที่เราไปซื้อว่าเวลาที่เราไปซื้อของที่ร้านน่ะว่าถุงนึงอ่ะมันราคาเท่าไหร่แล้วเรามันจะได้กำไรเท่าไหร่ลูกชิ้นอ่ะกำไรตายตัวแล้วถ้าเราซื้อมาครั้งหนึ่งเราขายหมดมันได้กำไรนะทุกคนนะมันไม่ได้แบบว่าไม่ได้มากหรอกแต่การขายของแบบนี้ถ้าเราเอามาบวกลบคูณหารดูเวลาที่เราไปจ่ายภาษีถ้าสมมุติว่าเราได้รายรับเกินไปมันก็ไม่ถูกต้องกับหลักกฎหมายใช่ไหมแต่ถ้าเราขายในปริมาณที่พอดีแล้วก็ ในสิ่งที่ว่า เขาไม่เกินไปสำหรับผู้บริโภคอ่ะมันจะอยู่ได้มันจะไปได้ดีเลยล่ะการขายของแบบนี้นะมันถึงอาจมันขายของมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่กำไรมันไม่ได้มากแต่มันสามารถอยู่ได้แบบคงทนเราก็ขยันเก็บหน่อยนะคะไม่เกเรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันถ้าไม่มีรายจ่ายมากมายมันก็สิไปได้ดีเลยแหละค่อยๆไปค่อยๆขยับค่อยๆขยายอันนี้จากที่เราจับสังเกตในการที่ว่าเรามาอยู่บ้านนอกอ่ะมันไม่ใช่ว่า มันจะพึบพึบพึบเลยนะบ้านนอกก็คือบ้านนอกนะทุกคนบ้านนอกก็คือมันก็จะมีคนในชุมชนปริมาณแค่นี้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นวันที่ ขายได้มันก็ได้เยอะวันที่ขายไม่ได้บางทีไม่ได้เลยก็มีนะวันหนึ่งได้50 บาทก็มีบางวันหนึ่งได้100ก็มีอย่างนี้ก็มีนะมันไม่ได้สวยหรูตลอดไปนะแต่สำหรับเบลอ่ะเบลมีหลายอย่างให้ทำไงทุกคนค่ะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเบลก็ส่งของออนไลน์ไปพร้อมช่วงนี้อาจจะซบเซาดูบ้างเพราะว่าเบลเจอวิกฤตราหูทับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะชีวิตเบลนะเบลเบิร์ด passion ที่แบบว่าจะต้องมานั่งทำเบลเหมือน เบลพยายามเต็มที่การใช้ชีวิตของเบลเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆพยายามหาพยายามเก็บหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเอาให้ลูกให้อะไรเนาะแต่ว่าราหูมาทับเทียนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายเบลบึ้มไปเลยนะทุกคนเบลจ่ายค่าทนายไปก็เยอะนะคะจ่ายหลายอย่างทุกคนขามันค่อนข้างที่จะ sensitive มากเรื่องนี้แต่เบลเองอ่ะไม่ต้องการให้ราหูน่ะมาอยู่ในบ้านเบลต้องการให้ราหูน่ะออกไปเบลก็เลยยอมที่จะจ่ายค่าผ่านทางตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นอิสระนะคะส่วนเรื่องลูกเรื่องอะไรไม่เคยกดดันแล้วก็ไม่เคยกีดกันใครนะคะบอกไว้ตรงนี้บ่เคยกดดันบ่เคยกีดกันผู้ใดนะคะพอพูดไปแล้วความจริงก็คือความจริงถ้า ราหูรับไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณเลยอ่ะเรื่องคุณนะคะ ถ้าจะบวกพร้อมบวกเสมอเท่าที่เธอต้องการบอกเลยไม่ยอมนะคะเวอร์ชันนี้ทุกวันเนี้ยแถวบ้านเบลอะตอนแรกเบลก็ไม่ค่อยได้ออกมาตอนกลางคืนสักเท่าไหร่มันค่อนข้างที่จะแบบเงียบๆเนาะวังเวงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเบลขายของเบลเปิดไฟเปิดอะไร คนก็รู้ว่าเราแบบว่าเปิดดึกๆเนี่ยเขาก็มากันนะทุกคนบางคนอาจจะไปทุ่งนาอย่างเงี้ยกินข้าวบ่อิ่มแว่วับเขามาทอดลูกชิ้นผู้ละ10ละ20ว่ากันไปนะคะ อิ่มอร่อยกันไปแล้วทอดลูกชิ้นของเรานะเบลก็จะทอดให้กรอบๆเกี๊ยวของเบลดูสีเกี๊ยวทุกคนดูสีเกี๊ยวก่อนเหลืองอร่ามน่ารับประทานมากๆอดินกับอนาก็เริ่มหิวข้าวแล้วน้องอนาก็เดินมาตามแล้วแม่เมื่อไหร่จะได้กินข้าวเอาอุ่มก้อนลูกละแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวทำอันนี้ให้ลูกค้าก่อนได้กินแน่นอนโอ้ยก็เป็นลูกลิงเลยทุกคนทำงานไปด้วยอุ้มลูกไปพร้อมปัจจัย4ในการดำรงชีวิตนะคะไม่ได้มีแค่ความรักนี่แหละเห็นเราไปมันไม่ได้มีแค่ความรักเพราะว่าค่าเทอมมันก็ไม่ได้จ่ายด้วยความรักนะคะกินอยากปากยูมันบ่ได้กินหญ้านะคะมันไม่ได้กินหญ้าเนาะนะถ้าไม่พร้อมหรือไม่อะไรแล้วแต่นะคะไม่ว่ากันนะคะบ่ว่ากันนะคะพอไม่พูดพอไม่เอาพอไม่อยากได้ก็ยัดเยียดเอาให้พอจะเอาบอกหน้าเงินเอ๊ะมันยังไงวะมันไม่ได้เอ๊ะมันไม่ดีเลยนะแบบนี้วันไหนมีลูกค้าเยอะๆนี่สนุกสนานมากเลยทุกคนเบลชอบเวลาได้เฮ็ดงานแบบบ่ได้พักเลยนี่มันเป็นแบบทอดลูกชิ้นก็ทอดทอดยำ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 อยู่อย่างนั้นอ่ะมันดีมากแล้วมันแบบมันได้ feeling ในการขายของมากทุกคนเห็นลูกค้าเยอะๆมันเห็นเงินน่ะพอมันเห็นเงินแล้วมันแบบอุ้ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินหมดเลยอะเวลาที่เราปิดร้านมาของหมดทุกอย่างพรุ่งนี้นับเงินไว้แล้วพรุ่งนี้ต้องไปซื้อของมันเห็นกำไรแบบเหนาะๆเลยว่าเงินก้อนที่เราขายของทั้งวันเนี่ยมันได้ตรงนี้เอาไปซื้อของประมาณนี้แล้วเหลือจากตรงเนี้ย มันเห็นแล้วอะว่ามันมีเงินก้อนเข้ามาถึงมันจะไม่ได้มากมายแต่มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ว่าอย่างน้อยเราก็มีอาชีพวะอะไรเงี้ยเก็บเล็กผสมน้อยไป5 บาท10 บาทอย่างเงี้ยโอ้ย สะสมไปนานๆน่ะมันก็งอกเงยเป็นเงินก้อนได้ก้อนใหญ่ได้เหมือนกันในกรณีฉุกเฉินที่เราจะต้องได้ไปนู่นไปนี่เบลว่ามันดีนะทุกคนเนาะนี่เห็นไหมขายของไปด้วยดูลูกไปด้วยลูกค้าก็ แวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะคะลูกชิ้นก็เริ่มหมดตู้แล้วนะคะแต่เบลยังไม่ได้ปิดร้านหรอกกะว่าจะขายมันเบิดนะใจก็แบบต้องมีคนมาซื้อละวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย พอลูกค้าออกไปหมดแล้วนะคะเราก็มาทำยำกันต่อน้ำมะนาวบีบคั้นกันสดๆเลยน้ำยำเราก็เตรียมไว้แล้วตัดใบขึ้นช่ายใส่เข้าไปโคเล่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 โอ้ยน้ำลายออกพี่น้องคุณนะแค่นี้ก็คือเป็นสูตรที่เบลทำไว้แล้วนะคะเบลไม่ได้ทำเผ็ดมากเนาะทุกคนตักใส่จานแบบนี้อู้ยหอยเชลล์ตัวบักใหญ่ทุกคนค่ะใส่ยาวุ้นเส้นเข้าไปใส่อกไก่เข้าไปมาเด้อกินข้าวแลงนำกันบัดทีนี้พี่น้องค่ะเด็กๆก็พร้อมแล้วนะคะเบลอบหมูปิ้งให้ลูกด้วยกินกับข้าวเนาะข้าวเบลหุงไว้ พรุ่งเมื่อวานแล้วแหละตั้งแต่เมื่อวานนะข้าวก็จะตักมาให้เด็กๆด้วยแล้วก็ให้กินหมูปิ้งคนละ4ไม้นะคะกินข้าวแลงมากบัดทีนี้ไม่กินข้าวนะคะวันนี้กินยำเป็นอีหยังอยากกินอีหยังแซ่บๆกินเป็นร่างกายต้องการอะไรที่มันเผ็ดๆร้อนๆแซ่บๆแบบทุกคนมันดูแบบว่าจิตจาดดีในชีวิตในร่างกายนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วเบลก็ไปนั่งขายของอยู่ประมาณเกือบจะ3 ทุ่มนะทุกคนเบลก็ปิดร้านเพราะว่าพรุ่งนี้พี่อดินกับน้องอนาก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะการบงการบ้านเดี๋ยวค่อยทำวันเสาร์ก็ได้นะคะเด็กๆกับชิ่วเล่นอยู่ในบ้านนะทุกคนเบลก็ปิดร้านเก็บของล้างถ้วยล้างจานนะคะกวาดบ้านเนาะเก็บร้านอย่างเงี้ยเก็บขยะให้มันเข้าที่เข้าทางนะชีวิตประจำวันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนลั่นชีวิตประจำวันจากของก็ประมาณนี้นะคะไม่ได้แบบว่าไปที่ไหนเลยแล้วเราเองก็มีความสุขที่ได้อยู่บ้านแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำงานแบบนี้ได้ดูแลลูกจังสี่นะคะมันเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งไม่โหยหาไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนะคะขออยู่แบบนี้สงบสงบแบบนี้แบบยาวๆไปเลยจนกว่าลูกจะโตนะคะมันคือสิดีเนาะทุกคนเนาะบ่ต้องซีเรียสกับอย่างอื่นมากมายแต่ละวันเนี่ยเน้นแบบว่าทำงานแล้วก็สร้างอาชีพอย่างเดียวหาได้ใดมีเงินเก็บอย่างเดียวนะคะตอนนี้ก็คือชอบชีวิตแบบนี้มากเพราะว่ามันได้มีเงินเก็บมันได้มีรายได้นะคะมันได้ รันรายได้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ตัวเราเองได้ทั้งออกกำลังกายได้ทั้งดูลูกได้ทั้งอยู่บ้านมันเป็นอีหยังที่แบบว่าดีมากสำหรับชีวิตเบลมันกำลังไปได้สวยเลยแต่ว่า ก็คือว่าล่ะก่อนที่เราจะเป็นอิสระมันก็ต้องเจออะไรที่แบบทุกข์ใจบ้างหรือเป็นแบบมีราหูมานั่งทับบางอย่างประมาณนี้นะคะแต่ก็เข้าใจแหละทุกคนถามว่าจะยกราหูอันนี้ออกไปได้ไหมทนายบอกว่าต้องใช้เวลานะคะก็เอาตามที่ทนายว่านั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเพิ่นว่า ต้องใช้เวลาเบลก็สิใช้เวลาแล้วก็เบลเป็นคนที่อดทนเก่งมากๆนะคะความอดทนสวยงามเสมอรางวัลของความอดทนว่ามันทุ่งดอกลาเวนเดอร์มันล่ะเอ้าสิย่างทุ่งดอกลาเวนเดอร์สิไปดึกก้อนหินใส่มันก่อนกับบ่จักนะคะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ